สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันคลิปนี้เป็นคลิปต่อเนื่องค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เป็นคลิปสุดท้ายของค่ำคืนนี้ค่ะ ดูน้องแมวกินหัวอาหารให้หมดทุกเม็ดเลยค่ะ กินให้หมดเลยลูก ที่หกเลอะเทอะก็กินให้หมด หกออกมาจากนอกกระบะค่ะ กินให้หมดเลยค่ะ ต่อไปก็จะไปให้อาหารน้องกระต่ายค่ะ เดี๋ยวไปหาดูว่าอะไรที่น้องกระต่ายกินได้บ้าง ถั่วฝักยาวน่าจะหมดค่ะ ใกล้จะหมดแล้วค่ะ กินหมดเกลี้ยงกระบะเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะดูค่ะ ทุกเม็ดเลยค่ะ ยอดเยี่ยมมากเลยลูก ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ กินอิ่มหรือยังลูก กินอิ่มหรือยังคะ โบเบหรือยัง ดูตัวนั้นค่ะ ใกล้ๆเสา อิ่มหมดหรือยังลูก หมดหรือยัง หมดแล้วค่ะ เกลี้ยงหมดเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ กินหมดเลยลูก พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ